ในวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ เอามั้ยของเราเป็นเอามั้ยอัปเดตนะครับผมก็จะมาเล่าข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นในแวดวง IT นะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี gadget นะครับหรือสินค้าใหม่ๆที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับ ต้นปีนี้นะฮะต้องบอกว่ามีหลายๆสินค้าเลยนะครับผมที่แต่ละแบรนด์เนี่ยพยายามเข็นออกมานะประชันกันนะครับ LG เนี่ย เขาเป็นแบรนด์จากทางเกาหลีใต้ที่แหมถือว่าในเรื่องของจอภาพเนี่ยนะไม่เป็นสองรองใครนะครับผมและนะฮะล่าสุดนะครับผมเขาเตรียมที่จะเปิดตัวจอโค้งตัวใหม่ครับเอาใจเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยนะครับชื่อว่า Bendable CSO ขนาด 48 นิ้วอ่ะเดี๋ยวผมให้ไปดูรูปกันนะครับนี่ปึ๊บขึ้นมาแล้วนี่ฮะโอ้โหนี่จอเนี้ย เป็นจอที่ถูกออกแบบมาให้เล่นเกมโดยเฉพาะนะฮะ Bendable ก็คือมันสามารถโค้งงอได้นะครับ ตัวรัศมีเนี่ยอยู่ที่ 1,000 มิลลิเมตรแล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยออกมาเป็นแบบค่อนข้างที่จะ surround เลยนะครับโอบล้อมคุณนะครับนอกจากนั้นนะครับยังสามารถใช้ดูหนังดูภาพยนตร์ทั่วไปก็ได้อีกด้วยนะครับ และข้างในมันรู้ไหมคุณผู้ชมเป็น OLED panel นะครับอยู่ข้างบน Exciter Film นะซึ่ง Exciter Film เนี่ยก็มีขนาดบางมากๆแค่ 0.6 มิลลิเมตรเท่านั้นนะทำให้จอเนี่ยบางเฉียบเลยคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของการโค้งงอต่างๆนะดูสลิมมากๆนะครับดูได้ครบ เขาเรียกว่าครบทิศทางรอบด้านนะครับสำหรับจอตัวนี้ก็เตรียมเปิดตัวนะครับในงาน CES นะ ที่ลาสเวกัสนะก็ Consumer Electronics Show นะฮะ 2021 เลยนะครับช่วงกลางเดือนนี้ละอีกไม่กี่วันนะครับใครสนใจนะฮะเป็นสาวกเกมเมอร์นะฮะชอบ เล่นเกมนะนี่เลยนะฮะจอตัวนี้นี่โอ้โหผมว่านะถ้าไปต่อ Flight Simulator นะเหมือนขับเครื่องบินจริงๆอ่ะอยู่บนท้องฟ้านะฮะเหมาะกับเกมทุกแนวเลยจะแข่งรถก็ได้นะจะ FPS ก็ได้นะเนี่ย Call of Duty ก็มันนะคุณผู้ชมนะ ส่วนสเปคนะฮะอัตรา refresh อยู่ที่ 40-120 Hz นะครับซึ่งน้อยกว่าแบรนด์อื่นนะที่รองรับอัตรา refresh ได้นะที่ 340 ถึง 360 เฮิรตซ์นะ
นอกจากนั้นนะครับความเจ๋งอีกอย่างก็คือมันสามารถที่จะฟังเสียงออกมาเนี่ยจากตัวจอ panel ได้เลย มีลำโพงอยู่ข้างในนะ มาจากหลังจอเลยคุณผู้ชมทำให้เวลาเล่นเกมนะโหบางคนต้องไปซื้อลำโพงนู่นนี่นั่นใช่ไหม ตัวเนี้ยไม่ต้องจัดให้คุณจัดครบจัดเต็มหมดแล้ว
มาที่ข่าวที่2นะครับผมยังอยู่ที่เรื่องของจอเหมือนเดิมนะเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึง เป็นรุ่นใหม่ที่เขาเปิดตัวมาใช่ไหมแต่ผมอยากจะบอกนิดนึงว่า LG เนี่ย ไม่ได้มีดีแค่เทคโนโลยีนะ เรื่องของสุขภาพเขาก็เป็นห่วงด้วยนะ ล่าสุดเนี่ย LG เนี่ยเขาได้การรับรองนะ ว่าจอ OLED หรือ OLED ของเขาเนี่ยเป็นมิตรต่อสายตานะครับมี low blue light emission ก็คือว่า blue light เนี่ยคือแสงที่มันเล็ดลอดออกมาเป็นแสงสีฟ้าๆมันทำให้ บางทีมันรบกวนสายตาเรานะฮะทำให้ตาเราล้าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของ insomnia นอนไม่หลับนะซึ่งล่าสุดนะ LG ได้ผ่านการรับรองนะว่าปล่อยเจ้า blue light ออกมาได้น้อยมากๆนะครับโดยสถาบัน iSafe นะประเทศสหรัฐอเมริกา LG 65 นิ้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ปล่อยแสงสีน้ำเงินสีฟ้าออกมาเนี่ยน้อยมากๆแค่ 34% เท่านั้นก็ตรงกับเกณฑ์เขาเกณฑ์ของเขาเนี่ยต้องน้อยกว่า 50% ที่ปล่อยออกมานะจะได้ไม่ทำให้ตาของเราบางทีดูหนังนานๆใช่ไหมแล้วแบบ มันเหมือน มันอินน่ะแล้วทำให้เรายิ่งเกร็งยิ่งเครียดตานี่แบบบางทีเนี่ยนะดู Netflix นานๆนะโอ้โหตาล้าเลยนะครับก็เป็นข่าวที่เขาก็ส่งเสริมสุขภาพนะพูดถึงเรื่องจอไปเยอะแล้วนะขอส่งท้ายด้วยคลิปมันๆนะครับเคยเห็นหุ่นยนต์เต้นกันไหมถ้าเคยเห็นหุ่นยนต์เต้นกันหลายๆตัวไหมซิงกันอ่ะอีกหน่อยนะเข้าไปตามร้านอาหารไปตามเทคตามผับนะอาจจะไม่เห็นคนเต้นก็ได้นะอาจจะมีแต่หุ่นยนต์เต้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผมปึ๊บมาแล้ว หุ่นยนต์เหล่านี้นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกพัฒนาโดย Boston Dynamics นะฮะที่แมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกานะครับ มีชื่อว่า Atlas Spot แล้วก็ Handle นะครับซึ่งหุ่นยนต์เหล่านี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำอะไรได้สารพัดอย่างนะครับทั้งวิ่งนะทั้งเล่นยิมนาสติกนะทั้งช่วยงานบ้านต่างๆนะตีลังกาก็ได้นะฮะล้างจานก็ดีนะครับนะแต่ล่าสุดนะฮะ เขา มีการเอาหุ่นยนต์เหล่านี้มาเต้น synchronize กันคือเต้นแบบว่าผสมผสานรวมกันอะเป็นทีมนะเป็นบอยแบนด์เป็น เหมือนศิลปินเกาหลีเลยนะนี่เดี๋ยวนี่ตัวเดียวใช่ไหมเดี๋ยวจะมี 2-3 ตัวเข้ามานะครับคุณผู้ชมนะ ก็ ถือว่าเป็น นี่ สนุกสนุกนะฮะ โดยเพลงนะฮะชื่อว่าเพลง Do You Love Me นะของวงในตำนานนะ The Contour ช่วงประมาณยุค 60 นะครับผม ส่วนบริษัท Boston Dynamics นะครับก็เป็นบริษัทที่พัฒนานะครับ หุ่นยนต์ต่างๆนะระบบหุ่นยนต์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยกำเนิดมาจาก MIT นะครับของทาง สหรัฐอเมริกานะครับเป็นมหาวิทยาลัยนะแล้วก็ตั้งมาเป็นบริษัท หลังจากนั้นนะฮะก็มีการได้ถูกซื้อไปโดย SoftBank นะแล้วก็ล่าสุดนะครับเป็นฮุนไดนะ ซึ่งหุ่นยนต์เนี่ยนะเอาบอกนะตัวอื่นเนี่ย ยังเป็นแค่ prototype อยู่คือตัวต้นแบบแต่ตัว Spot เนี่ยตัว Spot นะ ตัวหุ่น Spot เนี่ยราคาอยู่ที่ 74,500 นะฮะ ไม่ใช่บาทนะครับ ดอลลาร์นะครับ ตีไปคร่าวๆว่าประมาณ2ล้านกว่าบาทนะครับใครสนใจนะทางห้างร้านที่ไหนสนใจนะก็ลองติดต่อกันได้นะเนี่ยตัว Spot ตัวเหลืองๆเนี่ยนะฮะ ก็เต้นกันสนุกสนานนะครับนะ โอ้โห เห็นแล้วอันนี้คือเขาไม่ได้ตัดต่อนะ บางคลิปเนี่ยเขามีการแบบเหมือนตัดต่อที่แบบยิงปืนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่แบบ เอาปืนยิงใส่อะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือเต้นจริงๆเลยนะครับ โอ้แล้วไปพร้อมกันด้วย และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเอามั้ยอัปเดตของวันนี้นะครับก่อนจากกันไปครับ PS5 PlayStation 5 นะของ Sony กำลังจะมาแล้วคือมาแล้วแหละแต่รอการเปิดรับจองนะไม่นานเกินรอครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามนะกด follow ติดตามไว้ด้วยนะฮะในเพจ Facebook ของเรานะครับเดี๋ยวถ้ามีการเปิดจองเมื่อไหร่เนี่ยเราจะมาอัปเดตทันทีเลยในเพจนะไม่นานแน่ๆครับผมก็อยากซื้อเหมือนกันครับสวัสดีครับ